สวัสดีครับ มาต่ออีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับข้อสอบกพนะครับภาคกพิเศษนะครับที่เพิ่งสอบไปนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้อยละนะครับก็น่าจะอยู่ในของคณิตศาสตร์ทั่วไปนะครับ1ใน5ข้อบอกว่าสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับปีนี้ราคา 250,000 บาทซึ่งลดจากราคาเมื่อปีที่แล้วร้อยละ 45 สินค้าชิ้นนี้เมื่อปีที่แล้วราคาเท่าไหร่นะครับข้อนี้ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ค่อนข้างจะ ไปทางง่ายนะครับ จริงๆการคิดร้อยละนะครับฟอร์มจริงๆนะครับคือฟอร์มนี้ครับ อันนี้ฟอร์มที่พี่สอนเฉยๆนะครับ <laughs> จริงๆแล้วแต่อยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับจะตั้งแบบไหนนะครับ คือในเรื่องร้อยละเนี่ยในการคิดทั้งหมดนะครับมันจะแปลงมาจากรูปแบบนี้หมดเลยนะครับก็คือ มีตัววงกลมจะเท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วคูณกับสามเหลี่ยมเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่หรือร้อยละก็ตามตรงนี้อันนี้คือฟอร์มพื้นฐานของมันซึ่งเกือบทุกสูตรในเรื่องร้อยละนะครับก็เขาจะแปลงมาจากสูตรนี้ไม่ว่าจะคิดดอกเบี้ย การคิดกำไรเพิ่มลดอะไรต่างๆนะครับอ่ะทีนี้ มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้ครับเขาบอกสินค้าเนี่ยปีนี้ 250,000 ป่ะซึ่งลด จากปีที่แล้ว 45% แสดงว่าเขาถามราคาปีที่แล้วเห็นไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ราคามันเท่าไหร่คือก่อนที่จะลด เนี่ยก่อนที่จะลดลงเนี่ยร้อยละ 45ถูกป่ะคราวนี้การที่ลดลงร้อยละ 45ก็คือมันยังเหลือเท่าไหร่เหลือ 55ถูกป่ะเหลือ 55เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเนี่ยเราเอา 55 มาคิดได้เลยนะครับเอา 55 มาคิดได้เลยก็จะได้คำตอบมานะครับ <coughs> เพราะเขาต้องการนะครับ ถูกว่าราคาเมื่อปีที่แล้วนะครับ คราวนี้ ไอราคา 250,000 เนี่ยมันคือราคาที่ลดแล้วถูกป่ะคือตัวนี้ 250,000 อันนี้คือราคา ที่ลดมาแล้วนะครับคราวนี้เขาถามตัวนี้ครับคือราคาของปีที่แล้วนะครับของราคาของปีที่แล้ว นะว่ามาเท่าไหร่ซึ่งไอราคา 250,000 เนี่ยมันคือลดมาแล้ว 45ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันยังเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 55 เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะคิดจาก 55% เวลาคิดเวลาทำก็เป็น 55 ส่วนร้อยครับ เราตั้งแค่นี้เองนะครับซึ่งในการถามก็เวลาโจทย์ถามโจทย์จะถามตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ถามได้หมดเลยนะครับ <coughs> ก็ย้ายข้างครับไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าตัดได้ตัด 5 1 5 1 5 2 ใส่ 0 ครับ คราวนี้ย้าย 20 ขึ้นไปครับ แล้วย้าย11ลงมาหารครับเท่ากับสี่เหลี่ยม คราวนี้11โอ้มันหารไม่ลงถูกป่ะก็เราคูณกันก่อนตรงนี้จะได้5ล้านถูกป่ะ5ล้าน 250,000 คูณ20ก็ได้5ล้าน เลขจะเยอะนิดหนึ่ง นะคราวนี้ เวลาเราหาเราเช็คแค่ตัวหน้าก็รู้ละตัวหน้ามี1มี3ช้อยนี่อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือช้อยนี้พี่สมมุติมาเอง โจทย์เนี่ยคือน้องส่งมาให้นะครับ เพราะช้อยก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราเข้าไปทำแต่ว่า ก็ดูแล้วกันนะครับดูวิธีการ11ไปหาร50ได้เท่าไหร่ครับขึ้นต้นด้วย4ซึ่งขึ้นต้นด้วย4มีข้อเดียวคือข้อ3ตอบได้เลยไหมครับไม่ต้องไปไล่หาแล้วนะครับ11 4 44เห็นไหมครับ14แค่นี้จบเลยครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยขึ้นต้นไม่เหมือนกันเห็นไหมครับนี่ขึ้นต้น1ขึ้นต้น3ขึ้นต้น4ขึ้นต้น5เช็คแค่ตัวหน้าตัวเดียวรู้เรื่องครับรู้เรื่อง400,000 กว่าแน่นอนครับ พอละตอบได้เลยคือตอบข้อ3เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากครับไม่ยากข้อนี้นะ โอเคเดี๋ยวไว้ มาเฉลยข้อต่อไปอีกนะครับเอาแค่นี้ข้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ